การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมเปิดเทอมปลอดภัยใช้ไฟ PEA ภายใต้โครงการ PEA 60 ปี ส่งมอบการให้ 60 โรงเรียนทั่วประเทศ PEA ได้เตรียมความพร้อมระบบไฟฟ้าให้มีความพร้อมในช่วงเปิดเทอม โดยได้เข้าดำเนินการการตรวจสอบปรับปรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ชำรุดทรุดโทรม เปลี่ยนหลอดไฟ LED ติดตั้งตู้น้ำดื่มพร้อมชุดตัดไฟรั่ว RCD ให้กับโรงเรียน นอกจากนี้ยังให้ความรู้แก่นักเรียนและบุคลากรในการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ณ โรงเรียนวัดเวรุวัน ตำบลบางพูด อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี
ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ PEA ครบรอบ 60 ปี ซึ่งเป็นการส่งมอบ 60 การให้ของโรงเรียน โดยในโครงการนี้ก็จะมีเรื่องของการตรวจสอบดูแลระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียนเพื่อให้มีความปลอดภัยรองรับการเปิดเทอม ก็ขอให้มั่นใจในภารกิจหลักของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มีคำขวัญว่าสว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทยนะครับ